สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเบิงดอกพุทราพุทราสามรสให้ฮอร์โมนทางใบไป สองครั้ง แล้วก็ฮอร์โมนทางดิน ฉีดปุ๋ยเร่งกระตุ้นดอกทางดินไปนะคะสูตรเฉพาะสูตรเฉพาะสวน พุทราแม่โบต้าเนาะทุกคน เบิง กำลังติดดอกงามๆแดดลมล้มโตแม่โบต้าไม่เบิง สวัสดีพี่น้องทุกคนเด้อนี่แต่ประมาณนี้ กำลังจะเริ่มติดลูกติดผลแล้ว อันนี้เขาสู้ อ่าฤดูกาลที่สองเนาะคะของพุทราแต่ว่าแม่โบต้าเพิ่งจะทำเอาหลุมแรก ก็จะประมาณนี้ ประมาณนี้แม่ถ่ายคลิปลูกกับเบิงซีรีส์พักกันติดซีรีส์จีน ประมาณนี้จ้ะพี่น้องพุทราสามรสแสงทอง ใส่ฮอร์โมนทางใบ ทางใบจะไปข้างใบทางใบฉีดพ่นไปสองรอบแล้วพี่น้อง ฉีดพ่นไปสองรอบแล้ว อาทิตย์ละหนึ่งครั้งทุกสิบห้าวัน สิบห้าวันนี่ละเป็นสองเทือแล้วล่ะกะ มาใส่ทางดินไปหมู่บ้าน ปนี้ยามมื้อแลงอากาศแดดลมล้มตกเนาะดอกมันสวย แม่ปุตาก็เลยมาไทยเบิ่งดอกให้เบิ่งอันนี้เป็นป้าของป้าหน่อยแต่พี่น้อง
ดอกตูมเยอะแล้ว
ดอกตูมเยอะ ดอกตุ้มแบบหัวไม้ขีดไฟเนาะ ประมาณนี้ เมื่อวานพอบ้านฉีดทาง ทางดินฝนก็มานิดหน่อย แต่บัดนี้เขาสิบ่ให้มันหนาดินแห้งดอกเพราะว่ามัน มันเริ่มติดดอกแล้วต้องให้แบบชุ่ม แต่ว่าไม่ให้แฉะนะทุกคน พุทราสิบ่มักน้ำแฉะน้ำช่ำเกินไป ให้ บ่ได้ให้ทุกมื้อหรอกสองสามมื้อ แต่อั่นฝนว่าสิมาก็บ่มา
ปลายสิงหาเนี่ยมันจะ
มาแบบปล่อยๆอืม
เริ่มติดเริ่มดอกหลาย สิงหากันยาช่วงดอกเยอะ
มาดูอันนี้วันนี้สวยมาก แดดแบบว่าแสงได้ไหมดอกสวยมากยามเว็นมันแดดแห้งเนาะแสงก็สิบ่ค่อยเห็น บ่เห็นดอกปานใดมื้อนี้มัน แม่บุตาก็เลย เอาเสื้อก็บ่ใส่
ผู้ใดบ่ท่านเป็นก็บ่ต้องตกใจเด้อพิธีการนี่ดกอากลาก
พฤศจิกาอีกรอบหนึ่ง
ติดทุกคน
อันนี้เป็นรอบสองเนาะ
อืมรอบสอง
รอบที่สามมันพฤศจิกา
พิธีการนี่ติดทุกคน
ก็ป้องกันไว้ก่อนนะทุกคน ก็ต้องป้องกันบำรุงเราต้องการลูกดก ขั้วเหนียวลูกดกก็ต้องมีฮอร์โมนดูแลเนาะ
ต้องสะสมอาหารเลย
ปลูกเขาเออสะสมอาหารไว้ก่อนตั้งแต่ตั้งแต่รอบนี้รอบที่แรกบ่ได้กะใครได้ก็ถือเป็นกำไรแล้วนะ แต่ว่าแม่โบตาบ่ได้เอารอบแรกพี่น้อง
ต้องใส่ปุ๋ยบ่ทันไง
save บอกง่ายๆก็คือ save ทุนนั่นล่ะ ประมาณนี้ เพราะว่าลูกค้าที่เพิ่นปลูกเพิ่นเริ่มกระตุ้นเลยก็คือได้เลยแต่เฮา มันกระตุ้นไม่ได้กระตุ้น แต่เขาก็ออกดอกนะ ออกดอกปกติการปลูกทุกอย่างเนาะค่ะบ่บำรุงบ่กระตุ้นปุ๋ยหรือสะสมอาหารมันก็สิบ่ บ่ได้เฮาก็รู้อยู่แล้วว่าเฮาบ่ได้ใส่มันก็ ไม่เพิ่มทุนตัวเอง
อันนี้ พ่นแค่สองมือเริ่มเขียวแล้วนี่
จะพ่นไป
แดดออกมามันได้สังเคราะห์อาหารเริ่มเขียวเลย ตะกี้เหลียงค่อยๆ
สวยๆ เอาดอกสวยๆไหมพี่น้องเบิ้ง ประมาณ อันนี้มันสิเป็นป้าลูกออกบางนี้เสือว่าใส่เขาสิท้ายป้าปีหนึ่ง เป็นป่าหนึ่งปีคนไม่ใส่เสื้อเข้ามาตัดหญ้า
กลัว
ปีกว่าที่ถ้าไปเบิ้งในคลิปสิเห็นน้องบุตตาเป็นคนปลูกนะคะตอนนี้ประมาณห้าหกโมงเนาะ นู่นข้างบนก็ดาวมาแล้ว แต่ตอนนี้ก็ยังอยู่สวนอยู่ไปอาบน้ำไป อยู่สวนตัดหญ้าเรียบร้อยพี่น้องหมูที่มันแห้งนี่แม่บุตตาก็สิกวาดใส่เงา เป็นปุ๋ยแต่ว่าบ่มันบ่ได้หนาแห้งเนาะก็บ่เป็นหยังหรอก หนาหนาฝนแล้วบ่หนาปกเงาแต่ว่ามันก็บ่บ่ได้หนาแน่นแห้งกับแป๊บเดียวบ่บ่พอเดือนเพิ่นก็สลายแล้วเฮาก็สิใส่ ใส่ปุ๋ยใส่อันนี้อยู่แล้วถ้ามันบ่นี่ก็ นี่หญ้าแห้ง หญ้าแห้งก็กวาดปกเงาประมาณนี้บ่บ่ได้หนาหรอกแต่ว่ามันแห้งมันก็เลยเหมือนฟูๆ แต่อีกโซนหนึ่งอ่ะมีคนมาเอาแล้วญาติเพิ่นมาเอา อันนี้จะเป็นโซน ป่าปีหนึ่งปีหนึ่งสิประมาณแถวนี้หนึ่งสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เก้าต้น เลยเข้าไปข้างในต้นใหญ่นี่ก็สิเป็นแบบว่า ต้นข้างในนู้นข้างในนู้นก็สิเป็นแบบว่าต้นสี่ปีสามปีกว่าของแม่โบต้านี่มีสามรุ่น ดอกสวยๆแดดลมล้มตกแล้วแม่โบต้าบรรยากาศ ดอกสวยๆมาให้ดูค่ะทุกคน ใบเหลี่ยมใบเขียว ปีนี้มันๆเด้อเป็นกำลังใจพี่น้องทุกคนหรือว่า ผู้ใดที่แบบว่าบ่มีสูตรบ่มีปุ๋ยประจำสวนหรือว่าสนใจฮอร์โมนหรือว่ายังบ่เคยปลูกอะทักมา สนใจสอบถามได้นะคะทุกคนแม่โบตามีทั้งต้นพันธุ์แล้วก็มี ปุ๋ยสูตรประจำสวนเราเนาะ สำหรับใครที่หาปุ๋ยตามตลาด หรือว่าสนใจอยากทดลอง ทดลองในแบบที่เราเคยลองนั้นมาแล้วก็ มาเป็นญาติพี่น้องสอบถามพูดคุยกัน แนะนำสิ่งดีๆให้กันนะคะทุกคน หรือใครมีสูตรเคล็ดลับดีๆก็ มาแนะนำกันได้เด้อพี่น้องนี่ ตอนกลางคืนก็จะมีคนมาเฝ้าสวนจะมี เฝ้าสวนให้นะคะทุกคน อันนี้เพิ่งจะฉีดห่อไอปุ๋ยฮอร์โมนไป ก็คือสวนเรา อยู่กับธรรมชาติเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะคะ แมลงต่างๆอยู่ได้ตอนค่ำแล้วผึ้งก็ออกไปแล้ว นี่ตอนกลางคืนก็จะมีนี่มาเฝ้าสวนเฝ้าสวนดีๆดกๆเด้อให้ผู้สาวหลายหน่อยดกๆ สวยๆจ้า อยู่ได้อยู่กับธรรมชาติ เป็นปุ๋ยแม่โบต้าจะเป็นอินทรีย์เคมีนะคะอินทรีย์เคมีไม่ใช่อินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าต้นไม้เขามีลูกมีผลเนาะก็ต้องแบบใช้แบบผสมผสาน แต่เป็นในนี้ที่แบบอย.ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์คนกินได้ไม่เป็นอันตรายนะคะทุกคน เพราะว่าเขาปลูกเขากินไม่ได้ปลูกแบบว่า ไม่ปลูกแล้วไม่กินเนาะเรากินเยอะกว่าลูกค้าอยู่แล้ว สุดดอกสุดห่วงพี่น้อง ดอกนี้สุดสุดสุดยอดสุดงาจ้ะพี่น้อง เป็นกำลังใจพี่น้องทุกคนเด้อแม่ปตาเอาคลิปมาฝากสั้นๆเพราะว่าช่วงนี้ก็สิประมาณนี้ ส่วนพุทราแม่โบต้าปลูกมาสี่ห้าปี ปีนี้เข้าปีที่ห้านะ สาสามรสแสงทองมีทั้งต้นพันธุ์แล้วก็ฮอร์โมน ซื้อพุทราก็มีวิธีการปลูกแนะนำมีฮอร์โมนแนะนำให้ใส่จนสอบถามข้อมูลคุยในให้คำแนะนำจนถึงเก็บขายจ้ะพี่น้อง แค่เรามาเป็นครอบครัวเดียวกันแลกเปลี่ยนประสบการณ์หรือว่าผู้ใดที่เก่งแล้วก็มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้เด้อจ้ะพี่น้อง เป็นพี่น้องชาวไร่ชาวสวนเฮ็ดไร่เฮ็ดนาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้ค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ คลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องแม่บุตตาเอาบรรยากาศในสวนมาให้เบิงดอกดกทุกต้น แดดลมลมตกกันมันถ่ายภาพแล้วมันสวยเนาะตอนแดดจ้าๆมันจะไม่โฟกัสที่ดอก มันก็สิจ้าจ้าดกทุกต้นค่ะ มัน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 อยู่แดดจนเขียวหมดแล้วตอนนี้ แดดเราไม่กลัว เรากลัวแต่ฝนไม่มา ข้างในก็จะเป็นป่าของสามปี อีกโซนนึงจะเป็นโซนสี่ปีก็สิมีอันนี้ประมาณนึง เพราะว่าอันขาวๆนี่ยัง มีเด็กน้อยมาเล่นในสวนก็สิมีกระดาษมาเล่นของเล่น เพราะว่าพ่อแม่ตัดหญ้าเพิ่นกะบ้อน มันมันโล่งแล้วก็สิบ่มีแมงกับยามเสาร์อาทิตย์เมื่อกี้หยุดสามมื้อเนาะค่ะหยุดสามวันอยู่ในสวนด้วยกันมีแต่ของเล่นเด็กกระดาษ คนหนึ่งเฮ็ดวาว คนหนึ่งเฮ็ดลาบูบู เป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกคนเด้อกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ทุกคน เป็นกำลังใจให้ทุกคน คนใดเก็บเหรียญก็ให้ปังๆ มีตังล้นกระปุกทุกเดือนเด้ออ่าใกล้สิ้นเดือนนี้ก็สิได้รับข้าวดี ออมสินแรกของเรา เต็มกระปุกพอดีพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อคนที่ร่างกำลังเก็บชั่วโมงเก็บกิโล แม่โบต้าเก็บกระปุกเก็บเหรียญค่ะ ครั้งแรกที่สิได้บ่รู้สิได้นำเพิ่นบ่ท่านได้เอา อันนี้น้ำใส่บัญชีนำเพิ่นอยู่ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์เป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์บ่ขามที่สำคัญบ่ขามโฆษณาเนาะพี่น้องขอบคุณค่ะ